สวัสดีครับวันนี้แฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับนัดใหญ่เลยนะครับที่ราชดำเนินครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีครับมวยมี 2 รอบนะครับรอบแรก 2 for you 24 มาตอน 6 โมงนะครับแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมได้ทาง แอปปลายทีวีนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกนะครับแสงมรกตสชัยโยนะครับคู่ที่1นะครับเจอกับตวงพลอยพานทองยิมนะครับแสงมรกตเนี่ยมวยจากกาฬสินธุ์นะครับ ซ้อมสชัยโยที่กาฬสินธุ์นะครับไฟล่าสุดชนะตวงพลอยมานะครับขณะที่ตวงพลอยนะครับเคยแพ้มานะครับมวยจากกำแพงเพชรซ้อมเกียรติจัดชัยนะครับวันนี้ตวงพลอยมาแก้มือนะครับวันนี้ยังชอบไปที่แสงมรกตนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับลุงสามบีก๋วยบางคอแหลมนะครับหรือว่ากออดิศักดิ์นะครับเจอกับท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัยนะครับคู่นี้ลุง 3B ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ104ต่อ105นะครับลุง 3B มา 106.6 นะครับลดไป 2.6 นะครับมวยจากพัทลุงนะครับ ซ้อมปอพีนภัทรนะครับประเภทมวยขวานะครับบูสู้ดีครับขณะที่ท้าชนเล็กนะครับมวยจากเชียงรายนะครับซ้อมเกียรติฉัตรชัยที่กำแพงเพชรนะครับนี่ก็ขวาหมัดหนักต่อยแรงนะครับวันนี้ได้น้ำหนัก1ปอนด์นะครับเคยแพ้มาวันนี้มาแก้มือนะครับวันนี้ชอบไปที่ท้าชนเล็กนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับชิงที่3มวยรอบ CP เงินล้านนะครับเสาโทออัจฉริยะนะครับแฝดน้องของเสาเอกนะครับเจอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับ เสาโทนี่มวยจากนนทบุรีนะครับประเภทมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเก่งยก4นะครับเก่าเกมขณะที่คู่ชกนะครับสายเลือดมวยจากบุรีรัมย์นะครับนี่ก็ประเภทจังหวะฝีมือวงในมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เสาโทนะครับชอบลูกเก๋านะครับ แต่ว่าสภาพร่างกายจะดูเป็นรองถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับปืนใหญ่พอหลักบุญครับเจอกับ1เอราวัณนะครับเป็นการชิงแชมป์มวยรอบไก่ย่าง5ดาวเงินล้านนะครับ ปืนใหญ่นี่มวยจากหนองบัวนะครับซ้อมพอหลักบุญที่หนองเรือขอนแก่นนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงหมัดหนักศอกอันตรายครับขณะที่1เนี่ยมวยจากปัตตานีนะครับซ้อมเอราวัณที่ยะลานะครับอยู่กับทีมงาน ปาลีเกียรติศักดิ์มูดอนะครับประเภทมวยเข่าวงในเหนียวแน่นนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าสายเลือดนะครับไฟล่าสุดสลับเจ้าหนึ่งนะครับคู่นี้ชอบไปที่ปืนใหญ่นะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับ <coughs> ชอบปืนใหญ่และก็เสาโทนะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1นะครับทวนทองชอช้างลพบุรียิมนะครับวันนี้เจอกับเจ้าดาวฤทธิ์ลูกบางใหญ่นะครับเจ้าทวนทองนี่มวยจากลพบุรีนะครับซ้อมชอช้างลพบุรีนะครับก็ประเภทมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่คู่ชกนะครับดาวฤทธิ์นะครับมวยจากปราจีนนะครับซ้อมลูกบางใหญ่ที่ปราจีนนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเพชรทองคำนะครับไฟล่าสุดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ทวนทองนะครับและก็คู่ที่2นะครับดวงสมพงษ์ MJ Fight Point มวยไทยเลเจนด์ยิมนะครับเจอกับสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับคู่นี้ สู้กันพิกัด 120 นะครับเจ้าดวงสมพงษ์เนี่ยมวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อม MJ Fight Point ที่ภูเก็ตนะครับมวยครบเครื่องหมัดหนักศอกอันตรายครับขณะที่สายโลหิตเนี่ยมวยจากบุรีรัมย์นะครับประเภทมวยขวาจังหวะฝีมือออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวนะครับ มวยจากบุรีรัมย์แต่ว่าไปซ้อมไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตนะครับสำหรับเจ้าสายโลหิตนะครับขออภัยคู่นี้ชอบไปที่สายโลหิตนะครับสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับและก็คู่ที่7นะครับภูสิงห์ประธานดิ่งของสวนภูรีสอร์ทนะครับเจอกับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับภูสิงห์ก็มวยจากภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับแต่ว่าไปซ้อมอขำอินที่สิงห์บุรีนะครับประเภทมวยเข่าวงในมีลูกขวางหน้านะครับขณะที่เพชรมงคลเนี่ย มวยจากระยองนะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับคู่นี้ชอบภูสิงห์นะครับลุ้นเข่านะครับและก็คู่ที่8นะครับปังตอพอหลักบุญนะครับเจอกับเพชรเดชมวยเด็ด789นะครับปังตอก็มวยเข่าจากอุบลนะครับสูงยาววงในมีลูกขวางหน้าขณะที่เพชรเดชเนี่ยมวยฝีมือจากสุราษฎร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าปังตอนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเฉียบขาดปอพงสว่างครับเจอกับน่ารักปอประจักษ์นะครับเฉียบขาดก็มวยจากหนองบัวนะครับแต่ว่าไปซ้อมเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์นะครับประเภทมวยขวาพันดุนะครับบูก็ได้บุญก็ได้หลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมนะครับขณะที่ คู่ชกนะครับเจ้าน่ารักนะครับมวยจากภูเก็ตนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าน่ารักนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับน่ารักนะครับและก็ปังตอนะครับน่ารักปังตอและก็ภูสิงห์นะครับน่ารักปังตอและก็ภูสิงห์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ